สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อก
ลูกทุ่ง knock out
มาถึงคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของเราในฤดูกาลนี้แล้วนะครับและโจทย์เพลงของเรานั่นก็คือ
ค่ะ โจทย์เพลงคู่รุ่นพี่นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นพี่ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ เป็นรุ่นพี่นะคะจากโปรเจกต์แจ้งเกิดนั่นเองค่ะ
แน่ตัวอย่างของการร้องเพลงไม่ยากครับยกตัวอย่างเช่นรุ่นพี่ขึ้นมาคิดถึงฉันไหม
ทำไมไม่มาหา
เฮ้ย ร้องได้ด้วย
ร้องได้ค่ะ
โอ้โหนี่แมงมุมน่ารักมากทำไมถึงร้องได้
จริงๆแม่ชอบฟังอะค่ะ แม่บอกว่าดังอยู่แค่หนึ่งเพลงค่ะ
ผมว่าเรามาพบกับคณะกรรมการของเราเลยดีกว่านะ
ได้ค่ะ
ขอต้อนรับคุณยิ่งยงยอดบัวงามคุณเอกราชสุวรรณภูมินะครับและคุณอ๊อฟ ศุภณัฐ
กติกาในรอบคอนเสิร์ตผู้แข่งขันจะขึ้นมาร้องเพลงทีละคนเพื่อแย่งชิงบัลลังก์แจ้งเกิดโดยมีกรรมการเป็นผู้ตัดสินร้องครบทุกคนใครที่นั่งอยู่เป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะประจำคอนเสิร์ตนั้นได้เงินรางวัล 10,000 บาทไปครอง ผู้ชนะในซีซั่นนี้จะได้รับรถ Toyota Hilux Revo C-Cab 2.4 J Plus มูลค่า 672,000 บาทไปครอง
เรามาเริ่มต้นกันเลยดีไหมครับแมงมุม
ดีค่ะ
สำหรับนักร้องคนแรกในวันนี้
มาจากโรงเรียนของครูตั๊กนะคะขอบอกเลยว่าคนนี้นะคะเป็นนักร้องเสียงอบอุ่นค่ะและวันนี้นะคะเขาควงดีกรีแชมป์นะคะหมิวค่ะ
ซึ่งหมิวก็เป็นแชมป์ซึ่งก็เคยอยู่ทีมโรงเรียนครูตั๊ก
เรียกได้ว่าทำเอากรรมการหนักใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับซีนจากโรงเรียนครูตั๊กเพราะในคอนเสิร์ตแช่วับกับโจทย์เพลงเร็วครั้งที่ผ่านมาหนุ่มซีนทำผลงานออกมาได้อย่างสนุกสนานถูกใจกรรมการจนเกือบจะสามารถชิงบัลลังก์แจ้งเกิดของโบจากโรงเรียนครูเอมาได้ และสำหรับคอนเสิร์ตในโจทย์เพลงคู่รุ่นพี่ทีมงานได้ทำเซอร์ไพรส์ผู้เข้าแข่งขันทุกคนโดยน้องๆจะยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ร้องเพลงคู่กับศิลปินรุ่นพี่ในโปรเจกต์แจ้งเกิดคนไหนระหว่างหลินมาสเตอร์คีย์ สี่หนุ่มหล่อลูกทุ่งบอยแบนด์ปาร์คอาร์ตเตต้ารุ่นพี่สาวสวยเสียงแซ่บอีหลีหมิวมาสเตอร์คีย์หรือจะเป็นหนิงโบเมษาจากวงลูกชุบ ซีนหนุ่มหล่อเสียงอบอุ่นหุ่นอึดอัดคนนี้จะได้ร้องเพลงคู่กับรุ่นพี่คนใดไปร่วมลุ้นพร้อมๆกับเขากันเลยดีกว่าครับ
แล้วรู้ยังวันนี้ร้องใคร โอ้โหอันนี้พี่สั่งมาจากที่ราบสูงเลยคนนี้ขอเชิญคู่ของน้องซีนเลย1 2 3จุ๊บ
และรุ่นพี่ที่ซีนจะได้ร้องเพลงคู่ด้วยก็คือสาวสวยเสียงแซ่บอีหลีหมิวมาสเตอร์คีย์นั่นเอง
ก็อยากบอกน้องหมิวนะครับ ถึงพี่จะรูปร่างหน้าตาไม่ perfect แต่รับรอง limited edition แน่นอนครับผม
การที่เอาซีนกับหมิวนะฮะมาเป็นคู่จิ้นกันโอ้โหตอนซ้อมเคมีมันเข้ากันมากอะดูแล้วมันน่ารักมากๆ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลื
จริงหรือเปล่า
อ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
โอ้โหไกลจังเลยพี่
์ไม่ไกลหรอกจ้า
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบที่พิทักษ์น้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
พูดจริงเหรอ
จริงจ้า
อย่ามาว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็ทำนา เกลือ
หนุ่มนาเข้าไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ
หอมอ่ะ
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆกินส้มตำมา
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
พี่ไม่ทิ้งน้องแน่จอนจ้ะ
อย่าทิ้งเขานะ
พี่สัญญา พี่ไม่ทิ้งแน่นอน
ถ้าตัวเองผิดสัญญาเขาขอให้ตัวเองผอมลงนะ
จ้ะ หอม ยังไงก็ไม่ทิ้งหรอกจ้า พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็ทำนา เกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว
ไม่ทิ้งหรอกจ้า
นาเกลื อ
น้องซีนและน้องหมิวครับ ซีนแกน่ารักมากจะบอกให้ฟังพี่พูดจากใจ
ครับผม
แต่แกต้องระวังตัวตอนกลับบ้านไปรายงานตัวคนที่อยู่ที่บ้านนะ
ทำไมครับ
แหมป้อหน้าดูเลย
ผมอุ้ยเสือป้อครับผม
อ๋ออุ้ยเสียวป้อเลยนะ
ครับฉายาอุ้ยเสือป้อเลยครับ
คราวที่แล้วเจอแดนเซอร์สวยๆก็อึดอัดอึดอัดมาแล้ววันนี้ร้องคู่กับหมิวแล้วเป็นไงอีก
ครับ กับน้องหมิวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมฮะ
น้องหมิวมีปัญหาเมียแกเนี่ยมีปัญหาไหม
ไม่มีผมไม่มีเมีย ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม
ถามความรู้สึกของรุ่นพี่หน่อยร้องกับรุ่นน้องน้องเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้หมิวก็มีความรู้สึกดีใจค่ะได้มาร่วมงานกับพี่ซีนเพราะว่าพี่ซีนเขาเป็นคนอารมณ์ดีเข้ากับคือการทำงานของเราก็เลยจูนเข้าหากันได้ง่ายค่ะ
พูดดีสักขนาดนี้ปรบมือสักหน่อยสิครับผม
เอาละวันนี้ขอบคุณน้องหมิวมากๆครับให้พักผ่อนก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นไงครับครูตั๊กถูกใจไหมครับ
วันนี้ซีนพี่ภูมิใจกับซีนมากๆเลยเหมือนซีนได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ยนะคะโอ้โหเป็นหนุ่มนาข้าวที่ไม่น่าเชื่อจะก้มหน้าดำนาไหวนะคะ
ขอบคุณครับผมครับ
กรรมการอันนี้พี่ไม่รู้แต่วันนี้ซีนเอาใจพี่ไปเลยลูกเก่งมากครับ
ขอบคุณนะครับ
เห็นด้วยกับครูตั๊กเลยนะครับ วันนี้ซีนแบบว่าไม่กดดันอะไรเลย ดูสนุกมาก แล้วก็ดูแบบลงตัวมากๆ การโชว์วันนี้ผมว่าผมชอบ แล้วก็ดูดีมากครับ
ผมว่าดูแล้วผมว่าสนุกทั้งคู่ สนุกคู่นี้สนุกมาก
ผมชอบดีไซน์นะครับของการโชว์ตรงนี้เนี่ยไม่น่าเบื่อเลยตรงไหนแบบมันไม่มีช่องว่างเลยให้เราเบื่อได้อะไรเงี้ยสนุกนะฮะผมว่าเพลงนี้ทะลุครับ 100% ฮะ
เอาละ เพราะฉะนั้นนะครับคนต่อๆมาจะต้องทำให้ได้ 100% นะครับถ้าอยากนั่งบัลลังก์แจ้งเกิดต่อแล้วก็แต่ตอนนี้เป็นโอกาสของซีแล้วเชิญเลยครับที่บัลลังก์แจ้งเกิดครับ
ค่ะนักร้องคนต่อไปนะคะเป็นสาวสวยนะคะจากโรงเรียนของครูเอค่ะบอกเลยว่าถ้าออกมาโชว์ในวันนี้นะคะทุกคนต้องจิ้นตามแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้นะครับนอกจากแฟนคลับของเขาแล้วแฟนคลับของนักร้องรุ่นพี่ก็มาชูป้ายกันบะเล่งเลยนะครับ เห็นเต็มจออยู่นี่เลยนะครับ
หลังจากที่เราได้เห็นผู้เข้าแข่งขันคนอื่นออกอาการลุ้นว่าจะได้ร้องเพลงคู่กับรุ่นพี่คนใดแต่ว่าสาวกุ๊กไก่จากโรงเรียนครูเอคนนี้กลับไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยเตรียมตัวมาดีขนาดนี้ก็ไปดูกันเลยว่าใครจะได้มาร้องเพลงคู่กับกุ๊กไก่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้
เปิดตัวครับนักร้องฝ่ายชาย เตวิท
และคนที่จะมาร้องเพลงคู่กับสาวกุ๊กไก่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือเตวิทมาสเตอร์คีย์รุ่นพี่สุดหล่อของเรานี่เอง
กุ๊กไก่น่ารักมากครับตอนแรกๆคิดว่าคงสบายๆไม่หนักใจครับแต่พอทันทีที่มาเจอโจทย์เพลงที่เราต้องเป็นคู่รักกันมากๆมันก็เลยกลายเป็นเขินอายกันโดยอัตโนมัติครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยน้องกุ๊กไก่นะฮะ วันที่ซ้อมนี่พระเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยอายกันไปอายกันมา อายกันแบบว่าจะยิ้มจะเขินอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้ดูเถอะครับว่าเขาจิ้นกันจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแล้วนะครับ
โอ้ กุศล ดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนเผาความรักรุมเราคลั่งไคล้
น้ำคำรักของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่ควรใครทวิน
ชีพสลายยังไม่คลายรักเจ้า
จริงดังใจหรือเปล่า วันเกลงเคลือบเอาที่ลิ้น
รักจริงเพียงหัวใจแด่ดิน ไม่วายเว้นทวิน มิสิ้นความรักได้เลย
น้ำปิงล้นฝั่ง
ดังรักพี่เปี่ยมหรือดีแล้วเจ้าเอ๋ย
แล้วคงละเลย ไม่เหมือน
โอ้สามเชยไม่เคยแนงนาย
หน่อยเถอะนะชักคงจะไม่เห็นหน้า
ถ้าพี่เป็นเหมือนว่า วานน้องข้าเสียให้ตาย
สาบาน
จะสาบานก็ได้ หากความรักสลายขอตายในสายแม่ปิง รักกันหวานชื่น
แรงคมคืนชื่นกลับช้ำช้ำอกหญิง
น้องควรรู้ใจ พี่ทุกสิ่งเช่นแม่ปิงรู้จริงใจพี่
หน่อยจะคลานนานจะคลายหายชื่น
พี่ไม่ไปไหนอื่นจะขอชื่นรักอย่างนี้
อายเขาบ้างสิพี่
จูบความรักสักที ไว้เป็นสักขีแม่ ปิง
กุ๊กไก่ กับเตวิท
ผมไม่ได้สอนเลยนะครับแบบนี้เตเล่นเองหมดเลยนะครับ กุ๊กไก่หลบทันไหมลูก
ก็ตามน้ำเลยค่ะครู
วันนี้ขอเสียงปรบมือดังให้เตวิทด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับวันนี้เราทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันจากพี่เอกเลยครับ
ฟังแล้วเพราะมากนะครับทั้งคู่เพียงแต่น้องกุ๊กไก่เนี่ยอาจจะเขินอย่างที่น้องบอกอะเขินใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย คือการโชว์เนี่ยเราต้อง โชว์ความสุดความสามารถของเรานะครับไอ้ที่เขินเนี่ยตัดไปเลยลูก
พี่เอกจ๋าแต่จริงๆแล้วเพลงนี้น้องเขาต้องเขินอายจมูกเตจะถึงแก้มน้องแล้วนะพี่นะ
มีซีนแบบนี้ก็ไม่บอก จะได้เตรียมกล้องส่องทางไกลมาโอ้มันใกล้มากเลยอ่ะคือเห็นซีนมาแบบเมื่อกี้ปุ๊บตั้งแต่เริ่มจนจบผมเห็นอนาคตของเขาทั้งสองคนเลยฮะ เยี่ยมมากๆไปด้วยกันได้สวยมากๆ
ว้าวขอบคุณครับ
มดแบบตอม จอทีวีอะไรตัวเนี้ยนะฮะคือทั้งคู่ลงตัวเหมือนก็รักกันจริงๆอ่ะนั่นคือความการสื่อออกมาให้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วมันปลื้มมันมีความรู้สึกว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาและก็สุดยอดครับ
ขอบคุณพี่ยิ่งยงครับ โจทย์เพลงคู่นะครับใครจะตอบโจทย์คณะกรรมการได้ดีกว่ากันช่วงนี้ความหนักใจอยู่ที่คณะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วระหว่างน้องซีนกับน้องกุ๊กไก่ใครจะได้นั่งบัลลังก์แจ้งเกิดเป็นคนต่อไปต้องตัดสินใจแล้วครับ
ถ้าพี่จะไปขอพ่อจะว่ายังไง
หน่อยจะคลานนานจะคลายหายชื่น
พี่ไม่ไปไหนอื่นจะขอชื่นรักอย่างนี้
พี่เอกครับ
ผมขอเรียกน้องซีนกันแล้วกันครับ
ยังเลือกน้องซีนอยู่นะครับ พี่อ๊อฟครับ
เป็นซีนที่โหดร้ายมากๆหมายถึงว่าซีนแบบนี้นะครับที่ต้องเลือก ผมเลือก น้องกุ๊กไก่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้วไม่เป็นเอกฉันท์นะครับเพราะฉะนั้น ภาระหนักยิ่งอยู่กับคุณยิ่งยง คุณยิ่งยงต้องตัดสินใจนะครับต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับและพี่ยิ่งยงตัดสินใจเลือกใครครับ
ผมเลือก
กุ๊กไก่ครับ ไปเลยไปนั่งบัลลังก์แจ้งเกิดต่อจากพี่ซีนเลย
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ลูกศิษย์สวยขนาดนี้หันไปดูคุณครูเขานะครับคุณหลิวครับ
ยิ่งดูก็ยิ่งมีความสุขกับการโชว์
ผมขนลุกเลยฮะ